อ่าวันนี้เราจะพาไปในสวนอีกแล้ว เราจะไปปลูกสับปะรดกัน ไปดูกันนะครับ
อย่าไปยุ่งเลย
ครับผม
เรื่องยาเสพติดมันไม่ใช่ของดีอย่างที่คุณคิดนะและตั้งใจเรียนดีกว่าทำงานดูแลครอบครัว เพราะมันไม่โชคดีที่จะกลับมาได้และจะเลิกได้ทุกคน
อืมแล้วก็ถึงที่สวนแล้ว ตอนนี้เราก็เดินไปปลูกต่อจากที่เราได้ปลูกมันเมื่อครั้งก่อน อ่าเราจะปลูกเป็นแถวเรียงยาวไปไกล อ่า เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่รู้เมื่อไหร่อีกนะว่าจะได้กินผลกัน แต่ก็ไม่เป็นไร เราปลูกไปก่อน ได้กินอะไรยังไงเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน ไม่รีบไม่รีบ สบายสบาย